เมื่อนี้จ้าคิดว่าจ้สิเบิร์นุเพาะเดจ๊ะบาทสามพันเดตัวหนึ่ง่ผมมสิบสองแตมสบายดีสวัสดีจ้ามณีสามเม็กซิพาทุกคนไปนล้อทีนองค้าอีกแล้ววันคิดคิดอย่างบอกบอกไปตลาดคลองถมเนาะ มื่อานี้เาไป3าคนพอไม่ลูกคือเกาเนาะระวางส้นขัวกับบ้านเมฆกไก่กันเติบยูแต่กะบ,บัไก่กหลายทุกคนเดินทางประมาณ30นาทีนี่ก็หอดแล้วฮอดแล้วก็ฝากรถไว้ที่ส้นขัวละคะฝากรถแมนสหพันธกีบสําหรับรถใหญ่เดอ้อเมื่อนี้วันทิตย์คนกะจะหลายเป็นพิเศษนะทุกคนเพราะว่าเขาเจ้าไปทีงานเซ็นเตอ,อร์อุดรเนาะขาเจ้าจัดครัวคุณต่อยนั่นเองเสิร์ฟมืม่อนีนเมฆกอจะหลอแต่ตลาดคลองถมยางเดียวทุกคนทุกคนเมืองพาสปอร์ตเมฆมอายุการนาไส้ชิปปี้แต่ว่าจ้ำซีเบิร์ตแล ทุกคนกระคนมันมักไปได้นอจ้ำกาพันแล้วกลับมาซื้อปีรลดนอราคาเมนเส้าพันกีบหรือว่า30บาทไทยนั่นเอง สังมือที่เมกมานีก็เป็นมือวันที่ซ้าไปหนึ่งอาทิตย์ก่อนทีจะวันทีหนึ่งทีเขาเจ้ามีกําหนดการใส่กันลงทะเบียนออนไลน์ก่อนที่จะขามไปทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นเหตุแบบนี้ก็ดีไปแบบเนาะทุกคนเขาจึงจะบริสียเวลาเรียนคิวอย่างหลายคืนตะกี้เนาะและต่อไปคันเมกที่มารอแบบนี้อีกเมกก็คือที่เหตุใบสามมือเพื่อขามไปกับทุกคนมันมอโมแกการที่จะใส่พาสปอร์ตไปเพื่อที่จะไปกับขนามนโมแก้การที่จะไปข้างคืนหลายมือฮะนะทุกคน โอเคมาโฟกัสกันที่คลิปเลยทุกคนตอนนี้เมกะขามมาฟังท้ายปีเพียพรอยแล้วนี่ดานพรมแดนน้องคายสบายดีน้องคายนี่ตอนนี้พวกขากําลังจะย่างไปทีตลาดคลองถมเลยเนะาะพ่มากะเป็นเวลาประมาณสี่ห้าโมงแรงเลทุกคนเขาเจ้าน่าจะตั้งฮาเรียบร้อยแล้วไ่ที่จะาคิดราตุกๆไปก็ได้เด้อยี่สิบบาทแม่มื้อนี้เจ้าคิดว่าเจ้าิเบิดงบเอด่ดใดจะบาทสามพันบาทสาม,สามเบิงเด้อมาเบิงทุกคนว่าสิเกินหรือว่าสิบอโพอนาะ รูนทุกคนเนี่ยมอฟองถูมพันธแั่งจะหอดแล้วย่างมาประมาณเกือบสิบนาทีก็ฮหอดอแล้วทุกคนนี้เลยตลาดคลองโถมน้องค่ายคนที่เคยติดตามเมฆบางคนอาจที่สงสัยน้องว่าเห็นเมฆคือมามตนตลาดนี้ตลอดแท้ แม่แล้วทุกคนแม่และมากมากมาก,มากตลาดบ้านข้าเจ้านะทุกคนเพราะว่าย้อนอย่างย้อนวามันเมฆมาตลอดย้อนว่าใกล้ที่บ้านเมฆอยู่แล้วกะอาหารการกินบ้านข้าเจ้านะทุกคนมึงแม่มีตแตแ่อันแต่แซ่แต่แซบแล้วยางมีหลายหมีหลายยางให้เลือกจูใจขนาดแล้วออีกย่างที่สำคัญราคาก็คือถือแขงอัลละสิบบาทส้าบ,บาทเนี่ยบ้านข้าเจ้าซื้อมวลเนาะคันตีเป็นเงินมากข้าเจ้าแต่ว่าข้าไรเป็นเงินล้านนี่โอ้โหยัยย่วซื่ไเลยทุกคนว่าอยากจะขึ้นสิบ่อยมาดูจไหนทุกคนมึงแม่ปู่มาตัวละสิบบาทน่ากินมาก ทุกคนบางอันมันก็บซดบางอันกับบอซดเลือกดีๆเนาะซียไอซดคือยูทะเลมันกับบอเมนเนาะเพราะว่าขาเจ้ากับเอาม้าไก่ขกเข้าก็เข่าใจเนาะแต่รคาซัมนี่ก็คือพอกินเนาะไม่กระจับมาเลยเนาะสองร้อยสองร้อยได้ยี่สิบสามตัวข้าเจาะแถมสามตัวเด้อทุกคนนี่ซื้อแล้วก็ฝากไว้นําอขาเจ้าก่อนเรามาเบลเลาะเบิงประทูมิตัวง,งางาๆแหงแต่ว่าเมกบริซซื้อเสียดายแหงทุกคนเอ้ยเพราะว่าเฝ้าเนาะ และบางคนอาจจะสงสัยนาว่ายุลาวโบมีหวาที่ลาวไม่มีหรอทําไมถึงข้ามมาฝั่งนี้ก็คือโบมีนะทุกคนบางอย่างที่อยู่อันไทยยุลาวมันกับโบมีแบบ บางอันมันกับบสดทอยยุไทยสินาะคุคนี่เบงซูซีเบงแม่คำละสิบบาทสิบบาทห้าบาทต่ทคนไปแต่แซบไม่กระจัดมาเลยเนาะอ่าหกสิบบาทเอามากินก่อนหองทองพอวาเลาะหลายมันกล้หิวเดซนาเบงแมุ่กคนอาหารการกินมีแต่ลาาแหง้งแล้วสิ่งหนึ่งที่เมกมัมกอยู่ในนี่ก็คือเครื่องมือสองตะคนมีตัวง,งามๆแล้วก็ราคาถูกแหง้งเลือกดีๆอาจจะได้ของดีเนาะุกคนยูราวมันกับบุคอยมีเครื่องหลายว่าไงาก็คือเครื่องมันกับบยหยี่อยอยไทยนะแล้วยังคนลาว ส่วนใหาก่กนำใส่แต่ฉินค้าไทยมาแต่สมัยสมัย,ยได้แล้วทุกคนเนาะแม่ก็อยากให้ยู่ลมีตลาดแบบมียทุกคนแต่มีแค่ค่ายแบบนี้แต่ว่าเครื่อมันบลาออ่าหลายนะอยากให้เครื่องเลยไล่คือ,อยูไทยนี่นะเนาะมามามาเบิร์ยีพอกินซูชินี่มุมเข้าไปคำยิง่งใหญ่ก็ออคืออร่อยมากทุกคนมีหน่าแซลมอนหนาทูน่าหน,น,นากุ้งเนาะมีหลายหนาให้เลือกเลยม่จัดมาแต่6 0บาทมาซิมมึงเนาะถือว่าโอเคอร่อยมากบ่ะ

ยางมาหนึงอีพอกับมายุทธที่ห้านกางเกยงยินตัวนี้เลยมาให้ได้ก็ได้ซื้อตลอดทุกคนนี้เป็นกระจัดไปเลยหนึ่งโตเนาะไม่กระจัดมาอีกหนึ่งโตคือกันสองอยเก้าสิบบาทกางเกยงยินตัวนี้เนาะยางมาหน่อยหนึ่งก็ฮอดสุดแล้วทุกคนตะกี้มันมีเครื่องหลายตัวนี้เพราะว่าเขาเจ้าแบงย่ายลงไปฟากอัน รางรถไฟอีกฟากหนึ่งลงไปผุ้น้อยทุกคนเมืองนี้เครื่องตัวละ20บาทตัวละสิบาทก็มีมีแต่ตัวงามๆเลือกดีๆเดีว้วทุกคนสำหรับผูที่ต้องการเครื่องนุ่งไปให้ไปส่วนไปน้าบอกหรือว่านุ่งเสื้อกันดนอกกันหนาะนุ่งไปลินก็คือมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกเลย ตลาดเพื่อนก็จะอยู่ข่างล้างรถไฟแบบนี้เลยระวังรถไฟเด้อยางมาน้อยนึงแมกกระสดุดตากับเกิดบคู่นี้ทุกคนงามแหงทุกคนสวยมากเม่เมกนางเลยใจว่าเสี่ยวคู่นี้หรือว่าคู่นี้ทุกคนสุดท้ายแม่ก็ได้น้องคอนเวิร์ตตัวนี้มาคู่ละหนึ่งร้อยบาททุกคนเป็นเกือบมือสองเด้อง,งานยังไม่ใหม่อยู่เลยอ่ะนี่พอกับมาเลือกเสื้อลายสกอ็อตเพิ่นก็คือมาแค่งทาน,นี่ก็จะขายเครื่องสำอางทุกคนฮอนแท้ฮอนมาเบึงเหือ่อเมกแม่ทุกคนเต็มหน้าเลยจ้า ลงมาอีกไม่ก็ได้ส่งตัวนี้อีกไปตัวหนึ่งทุกคนงามแหงยางลงมาอีกฝากหนึ่งของร้างรถไฟเพื่อนก่อนจะขายเครื่องคือกันทุกคนเพิ่นหากลอนมาขายวังเดือนที่แล้วนี่มัง้งทุกคนหากลอนมาขายใหม่เนาะวายุเครื่องคือหน่อยที่แท้เพิน่นย้ายลงมาฝากลุมนี่เองเดินเลยครับคำท,ที่เดินผ่านไปผ่านมาอยากได้โดยตรงท่านนึกได้ว่าสิ่งไหนที่ของใช้ไปในบ้านขาด คิดได้เข้ามาหาได้ทันทีเพราะที่นี่ผ้ากันรอเบงแต่เครื่องนุ่งหลายยังบ่ทันได้ของกินซ้ำทุกคนไม่กระจัดขนมไม้สองสามก้อนเนาะเนี้ยเบงฝ้าคือมาดมอุบทุมเลยละแบบนี้เนี่ยสุดท้ายพากันยางกับย่านฝนตกหำทุกคนเ้ยเครื่องกินได้น้อยเดียวหนึ่งเสียดายนะฝนสิตกทุกคนก็เลยว่าฝ้ากับ เรื่องในหล่อหลยังบดหัวสำหรอบ,บแป๊กเดียวพากันหิวของยางมาได้เดียวก็หฮอดดันแล้วทุกคนเมื่อนี้ค้นบ่ค่อยหลาไปไหนคะ่ะกับนอนนี่ก็หลายอยู่กับกาแต่ว่ารู้สึกว่ามันไวคนหลายแต่ว่าจ้ำไวเนาะ จำกาพาแล้วก็มาซื้อปีรถเมล์ราคา35บาทขึ้นรถแล้วกะใครเดี๋ยได้นัง่งเนาะคนบ่คอหลายไปไหนก็นมีคนน้ยืนอยู่ทุกคนขี่รถออกมาใกล้ชิดขัวก็ต้องได้จอดเนาะทุกคนเพราะว่ารอถารถไฟเพลินขามก่อนเนาะเราถาประมาณเกือบหานาทีถือว่ากะดดนเติบอยู่ทุกคนสุดท้ายก็ได้ไป้ายแล้วข้ามกลับประเทศลากรณีกว่านี่ก็คือแม่น้ำคลองนั่นเอง กลับถึงฝั่งบ้านเฮาแล้วทุกคนบายยน้องคายเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันหลังจะมาเยี่ยมอีกนะวันนี้สนุกมากเลยเฮามาฮอดส่วนขวาบ้านเฮากับพอดีมืดชุ่มสิมประมาณ6-7เจ็โมงทุกคนมาฮอดบ้านเฮากันาประมาณอ่าเจ็ดโมงนี่แหละเมื่อยมากเลยอ้าๆคลิปยังม่ให้จบย่าเฝ้าพ,าพหนี่ทุกคนเมคกัพจากน้องคายมาฮอดเทือนกับเฝ้าอาบน้ามาที่ดองเลย เอาเครื่องลงแล้วก็ฮีฟเฝ้ามาเลยบระธนในอาร์ตคลิปอีอย่างมาตัดภาพมาทีงานดองเลยละกันทุกคนตอนนี้กําลังกินข้าวเนาะงานดองนี้เพื่อนจัดขึ้นอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้กับหมู่บ้านแม่ขันทุกคนซึ่งเป็นงานดองของลูกสาวคนพูจักอีแม่เนาะแต่ว่าไม่กันมานํีอีแม่มาเบิงอาหารการกินมันก็นจะมีน้ําขับปุ้นนี่แล้วก็มีลาบซีนเนะาะเพราะว่าอยู่ลาวอยู่งานไหนก็ต้องมีลาบซีนนะทุกคนลาบขวดลาบดิบเนาะ อาหารการกินมันก็จะมีประมาณนี้เลยลาบซ้นแลวก็ยำสลัดนอทุกคนอาหารง่ายงเพื่อนบ้านบ้านเฮาเลยแล้วทางพี่น้องฝั่งไทยได้อาหารหลกัหลกๆในงานแต่งงานก็ทําเมนูอะไรกันคะคอมเมนต์บอกเมกหน่อยได้ไหมคะส่วนตอนนี้เมกก็คือจ้วงยำสลัดจ่องใหญ่เลยก็คือแซ่บมากทุกคนเมนูนี้เมกหมักแหงนี้มีไผ่มากกินยำสลัดคือกันบบน้อเพิาะพกักจัดหัวใจของรกระบาวี่จะมอบาากับทศสาก,การสืการกอดคอและ หอมแย้มเจ้าสาว่านันเอีงนั่งกินไปกินมารู้สึกว่าเม็ดเอียงเนาะตกลงมาที่เตียงฝ่าเนาะบ่เป็นฝนจิตตกละบ่นั่งไปนั่งมาก็คือฝนตกอห่ีทุกคนตกหยิบหยิบแต่ว่าบ่แห้งเนาะแต่ก็บ่เป็นอย่างเขาสามารถนั่งกินกลางฝนได้เลยเพราะว่ามันก็คึ้มมันดำแต่ตอนอยู่หนองคายเนาะทุกคนนี่เบิ่งเป็นลมแหงขนาดเบื่องการสไตล์ตกแต่งงานดองเพ่นก็คืองามแห้งทุกคนเนาะสไตล์นี้ก็คือว่าผ่านโอเคมากเลยค่ะนั่งกินนิดนึงพวกเขาก็กลับบ้านกันเลย ทุกคนไม่มาฮอดบ้านแลวทุกคนกลับจากงานดองแล้วมาเบิ่งกันเครื่องที่เฮาไปซื้อยี่หนองคายมาตลาดของทุมได้อย่างแน่เนาะนี่เลยนี่เกือบคอนเวอร์สวยมากคุณละร้อยเอยงทุกคนยังไม่มยอยู่เลยเป็นน้องเป็นเกือบมือสองแต่ว่ายัางมีใหม่เลิศเอาไปเลยร้อยคะแนนสสกระส่ง ตัวนี้สอง้อยเก้าสิบบาทเอ้ยอไสองร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ตัวนี้แปดสิบบาทอันนี้ห้าสิบบาทเสื้อมส่งมือสองมือโอเคของแม่ก็มีประมาณนี้ได้ส่งสามโตแล้วก็เกือบตัวหนึ่ง ที่เหลือ <of> ก <the fragrance ici> ็เป็นของกินก็จะมีเค็กอย่่ยวันนี้ไม่ยิบ <scales> น่อยแหละเมื่อนี้ก็สามแม่ลูกมุดไปประมาณพันไปเนาะมีเมฆมีพอมีแม่คือว่าโอเคเนาโบบิดหลายปปนไดเพราะว่าเมื่อนี้หันพวกเขาได้เลาะน้อยเดียวทุกคนเฝ้ามาก็คือตอนหันฝ้าห้อง แต่ว่าฝนบตกแบบมันคึมๆนะย่านฝนตกก็เลยว่าหิบมาเนาะเขาออกมากับประมาณ่หกโมงค่ะหกโมงนี่แหละฮอดบานก็เลยว่าเหยียบเฝ้ามาดองเลยเป็นงั้นดองต่อเลยทุกคนวอกมืนอี้ก็มีประมาณนี้แหละทุกคนเมยขอตัวไปอาบน้ําแล้วก็เตรียมนอนกันเลยทุกคนบ๊ายบายเจอกันอีพีสองก็คือฮอนแฮ